ตกปลาไม่ได้
ตกไม่ได้เหรอ ปลามันไม่กินเบ็ดเหรอ
ปลาไม่กินเบ็ดค่ะ
ไม่ต้องทิ้งสิ
อุ๊ย ของฉันอยู่ไหนวะ ตกปลาอยู่ไหนแล้ว ต้องไปดูก่อน มันหายไปไหน เดี๋ยวซิ่ง เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนนะ ตรงนี้รอนะ เดี๋ยวต้องไปหาก่อน สายมันอยู่ตรงนี้อ่ะ จะเรียกปลาเลย เหลือแต่อันเนี้ย เจอโจรสองข้างมาแล้ว
เหรอ ระวังเธอชนหัวข้างบนนะ
เดี๋ยวฉันเก็บได้แล้ว ฉันเก็บได้แล้ว ฉันไปตกปลากันเลย ก็มา แต่เดี๋ยวพ่อก็ ฉันก็ตกปลา เดี๋ยวฉันก็ตกปลานะ เดี๋ยวฉันก็ตกปลา เดี๋ยวฉันตกปลาได้นะ
โอ๊ย ไม่ต้องดึงผมแม่ลูกเจ็บ
เดี๋ยวฉันทำสี โอ้ย สี